เวลาเราเรียกลูกค้าเราเรียกว่าไงนะ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวไหมครับก๋วยก๋วยเตี๋ยวมาแล้วเออ
ก๋วยเตี๋ยวเรือมาแล้วครับ เอาอะไรไหมครับ
เออ เอ
มีก๋วยเตี๋ยวเรือข้าวผัดกะเพราข้าวไข่เจียวทรงเครื่องนะครับ
นี่มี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 อะไรบ้างมีก๋วยเตี๋ยวมีข้าว
มีก๋วยเตี๋ยวเรือมีข้าวผัดกะเพราแล้วก็ข้าวไข่เจียวทรงเครื่องครับ
อ่า อ่า มีหลากหลายค่ะ ขายอยู่ที่ไหนคะวันนี้เรามาขายอยู่ที่ไหน
วันนี้เรามาขายอยู่ที่ชายทะเลสะพานใหม่ชลบุรีนะครับ
เออเรียกลูกค้าก่อนลูกค้าเข้ามาก่อนเร็ว
ลูกค้าสถานกิน
ลูกค้าสตัน
มีอะไรกินบ้างคะมีอะไรมีอะไรบ้างคะ
มีก๋วยเตี๋ยว มีก๋วยเตี๋ยวเรือข้าวผัดกะเพราข้าวไข่เจียวทรงเครื่องนะครับ
นี่
รับอะไรดีครับ
เจ้านายชอบกินเส้นหมี่น้ำตก
ใช่เหรอ
เส้นหมี่ค่ะหมี่
เออ
ประจบเจ้านายก่อน
ได้ครับ
ได้
ก็
รอบ
นะคะ
เท่าไหร่ครับ
ชามเท่าไหร่ชามเท่าไหร่คะเราขายชามเท่าไหร่ตกชามเท่าไหร่
เอาอะไร
ชามละสี่สิบบาทครับ
ชามละสี่สิบบาทนะชามละสี่สิบบาทได้อะไรบ้างได้เส้นก๋วยเตี๋ยวได้เนื้อ
อ๋อ
ได้ลูกชิ้นได้ผักนะ
ได้
ได้จาน
คะ
เรือ
ได้ช้อน
ชามโตๆสี่สิบบาทนะคะ ก็มาอุดหนุนกันได้ค่ะเออร้านของเราจะอยู่ตรงไหนบ้างคะ
ก็มีที่ตลาดนินจาชายทะเลสะพานใหม่ แล้วก็ตลาดหน้าศาลแล้วก็มีที่จะไปที่บางแสนนี่ครับ
อื
ริมทะเลบางแสน
มค่ะ หลักๆก็จะอยู่แถวชลบุรีค่ะ
ใช่ครับอยู่ในบริเวณชลบุรีแล้วก็ตามงานงานวัดงานประจำปีอะไรอย่างนี้ครับ
อ่า รับออกงานนอกสถานที่ด้วยนะคะ
รับ ใช่ครับ รับออกงานรับจัดเลี้ยง
อ่า มีอีกมีอีกมีอีกมีที่ไหนอีกนะ
ก็ยังไม่มองแล้วว่า
อ่าอ่าไปต่อไปต่อค่ะ
ครับ
อ่าคันนี้นะคะก็คือลูกค้าเดิมๆแล้วว่าตอนนี้เรามีร้านอยู่แล้ว แต่ว่าร้านของเราอ่ะไปอยู่อยู่ใน
ใช่ครับ อยู่ในโรงงานครับ
อยู่ในโรงงานก็คือ
ขายปกติขายอยู่ในโรงงานอยู่แล้วครับ
ค่ะปกติขายอยู่ในโรงงานก็คือกลุ่มลูกค้าก็จะอยู่แค่พนักงานในโรงงาน
พนักงานในโรงงานใช่
ค่ะ ตอนนี้ก็คืออยากจะขยายสาขา
ใช่เรา
อ่าอยากให้คนข้างนอกมาได้กินของเราบ้างเอ
ใช่ครับ
อนะคะ ก็เลยเกิดสาขานี้ขึ้นมาค่ะนะก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะคะคันนี้ก็คือเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ขายข้าวด้วยอาหารตามสั่งเอ้ยไม่ใช่อาหารตามสั่ง
ขายข้าวผัดกะเพรากับไข่เจียวครับ
ข้าวผัดกะเพราเออไข่ข้าวผัดกะเพราไข่เจียวค่ะนะคะทำไมถึงออกรถคันนี้ออกมา เพราะว่า
ว่าผมมองว่า
อย่างที่บอกอ่า
ผมมองว่าเราเราเราไปหาเราไปหาคนดีกว่า รอคนมาหาเรา
อ่า เราเราเราจะไม่รอโทษนะคะ ไปก่อน ฟังเราจะไม่รอให้โอกาสมาหาเรา เราจะเข้าหาโอกาสค่ะอ่านะคะ ก็เป็นการแบบเพิ่มรายได้ขึ้นมานะคะ ตอนนี้ก็คือทุกอย่างทำอะไรทำอะไรทำอะไรได้แล้วมีแรงได้ก็รีบทำรีบกอบโกย เราไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไงนะคะ
ใช่ครับ
เพราะว่าในช่วงโควิด
ใช่
อย่างที่เคยน่าจะเคยประสบ
ประสบ
ด้วยนะคะ ก็มีประสบการณ์มาแล้วว่ามันเป็นยังไงมานะคะ ตอนนี้ก็คือทุกอย่างก็จะเริ่มกันขยับขยายไปนะคะ คันนี้ของเราก็คือลูกค้าตตอนแรกดูไว้เป็นสเปค เริ่มต้น แต่ว่าพอไฟแนนซ์อนุมัติแล้วนน่าจะมีในใจ น่าจะมีแบบในใจอยู่แล้วใช่ไหมว่าอยากทำรถเป็นแบบไหนนะคะ
ครับ ใช่
ก็ไปกลายเป็นว่าตอนนี้ก็คือตัวตัวตัวหัวหลังคาเป็นแบบทรงตัวกล่องใหญ่ ๆ เพื่อไว้ทำอะไร
เออไว้เก็บของไว้
เก็บของหรือเก็บเก็บเด็ก
เก็บเก็บเด็กด้วยไว้เผื่อลูกเอาลูกไปลำบากกลัวลูกลำบาก
เออพาลูกไปขายของด้วย ก็คือในหัวเก๋งก็คือสามารถที่จะเก็บของได้ เก็บน้องไว้ในในหัวเก๋งก็ได้นอนข้างในหัวเก๋งได้เพราะว่าข้างในหัวเก๋งจะเป็นทรงใหญ่ค่ะ แล้วก็ตัวตู้หลังคานะคะ ก็ปิดเปิดปิดซ้ายแล้วก็ขวาเพื่อให้ดูแบบโล่งๆนะคะ แล้วก็เคาน์เตอร์ของเราคันนี้จะเป็นทั้งหมด 3 ตัวเลยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะตัวยูนะคะ เจาะหม้อก๋วยเตี๋ยวไว้ให้ ลูกค้าก็บอกได้ว่าใส่เบอร์อะไรนะคะ มีซิงค์น้ำให้เรียบร้อยเลยคันนี้ก็เปรียบเสมือนจะเป็นรถ จะเป็นทั้งรถเป็นทั้งบ้านนั่นแหละไปด้วยกันนะคะ ก็คือฝนตกแดดออกก็อยู่ในรถได้นะ ประมาณนี้เลยค่ะ สีภายในลูกค้าก็เลือกเอง เมนูสติกเกอร์ตามนี้เลยค่ะนะคะ เราก็จะมีเมนูให้เรียบร้อยเลย เวลาลูกค้ามานะคะ ก็ชี้ชี้สั่งได้เลยค่ะ เดี๋ยวพ่อค้าทำให้นี่นะคะ
ได้
ก็ตอนนี้ก็คือหลักๆก็คือของคุณโอมาค่ะ ก็จะอยู่แถวโซนชลบุรีนะคะก็ผมปุ๋ยก็จะมีกลุ่มลูกค้าเป็นกลุ่มลูกค้าของ
ใช่ครับ
food truck นะคะ เป็นเจ้า food truck อะค่ะ ก็จะเป็นกลุ่ม food truck ที่ไว้ออกงานรับงานอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวปุ๋ยจะให้ทางคุณโอมติดต่อกับทางแอดมินของ Food Truck ศรีราชานะคะ จะได้เป็นสมาชิกด้วยกัน
ได้ครับ
เวลามีงานมีอะไรจะได้ไปด้วยกันอ่าเขาเรียกว่า connection จะได้หลากหลากหลาย แล้วก็เวลาแบบบางทีบางทีในกลุ่มนั้นนะคะบางทีแบบว่าลูกค้าเขาแบบ complain ว่าอยากได้รถนี้รถนี้รถนี้ แล้วเขาไม่ว่างหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะได้รถเราจะได้ไปร่วมงานด้วย
ได้ครับขอบคุณมาก
นะคะก็เดี๋ยวค่อยเรื่อง connection ก็ค่อยคุยกับเขาอีกทีหนึ่ง
ครับผม
ว่าสะดวกหรือไม่สะดวกนะคะ ตามนี้ได้เลยค่ะ เป็นยังไง คุณโอมเจอปุ๋ยจากช่องทางไหน
จาก Facebook และ TikTok
Facebook แล้วก็ TikTok นะคะทำไมถึงเลือกมาหาพี่ปุ๋ย น่าจะน่าจะดูหลาย ๆ เจ้า
น่าดูมาหลายเจ้าครับ
อ่า ค่ะ
อืมก็ดูมาหลายเจ้าเพราะว่าดูแลของพี่มันมีโปรมีอะไร
อ๋อค่ะ
ก็เลย มาหาพี่แลเหมือนพี่แบบว่าดูแล้วแบบพี่ตกแต่งไว้ตามที่เราอยากได้อะ
เออ อก็รวมๆแล้วเป็นยังไงชอบไหมคะสำหรับออกมา
ชอบครับก็ได้ตามที่ต้องการถูกใจ
ได้ตามที่ต้องการ <laughs> ก็ขอให้คันนี้นะคะเฮงๆปังๆนะคะขยายสาขาเรื่อยๆนะคะ
ครับ
ก็ก็ได้ข่าวว่าถูกหวยด้วย <laughs> แอบส่องมานะ
ถูก
<laughs> แอบส่องมา
ถูกครับ
น้องให้โชคไปแล้วนะ ก่อนที่จะรับรถนะ น้องให้โชคไปแล้วนะคะ ก็ขอให้คันนี้นะคะเฮงๆปังๆ แล้วก็รับโชคเรื่อยๆนะคะ
ครับ
ขอบพระคุณน้องโอมากนะคะ
ขอบคุณครับ
ที่ให้ปุ๋ยดูแลค่ะไปไปไหนต่อนะคะ
ครับผม
ลืมแล้ว จบ
ปิดร้านไหมปิดร้าน
ปิดร้าน ปิดร้านด้วยเหรอ
เริ่มยังอ๋อถ่ายรูปก่อน
ไม่ไม่ถ่ายรูปเลยค่อยปิดร้านนะเออ
อ่าถ่ายรูปถ่ายรูป ก็ลงมาถ่ายรูปกันครับ
มาส่องไงว่าถูกหวยเหรอ
อ่าอ่างวดไหนนะหนึ่งกันยา
ใช่ครับ
ใช่ปะหนึ่งเอ้ยหนึ่งกันยาหรือว่าหวยอะ
หนึ่งกันยาไอ้ที่มันออกหกศูนย์หกอ่ะ
หวยอะไร เออ
สามตัวเลยเหรอ
ถูกสองตัวกับสามตัว แล้วก็ไปถูกหวยลาวหกศูนย์ห้า
ถูกสองตัวกับสามตัว
แล้วเราก็ขับบ่อย
เออ เห็นไหมไม่นี่ไง
แล้วหวยลาวก็ออกพี่หกศูนย์ห้าสามตัวเต็ม
อืมนี่แหละบอกแล้ว
หวยลาวแปลว่าอะไรครับ
หวยเราก็คือ
หวยลาว
หวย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 รัฐบาลไทยไง
มันมีหวยนานาชาติด้วยเหรอ
มีบินไปซื้อกันเยอะแยะเลยนะ
มี
อยากรู้อยากเห็นไหม
เออยังเห็น
จบแล้วจบไลฟ์ให้หน่อย
อ่าโอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันนะคะ ส่งมอบกันนะคะ ลูกค้าถูกหวยไปแล้วบอกอย่างที่บอกก็คือ ป้ายแดงตอนพอเวลาปุ๋ยถ่ายรูปไป ก็ไปลุ้นด้วย
คัดเอาท์ต้องสับลงมา
ด้วยก็ได้ค่ะ ไปค่ะ แล้วก็ตอนอ่าโอเค
อืมมันต้องจับสองคนเหรอพี่
ต้องต้องแบบว่าให้ให้แบบว่าฝั่งนี้ปลดล็อกสักหนึ่งอัน ปิดฝาด้านข้างด้านล่างก่อน
ด้านล่างก่อนนะ
กันไว้เออโอเค ดึงที่จับมือค่ะผลักเข้าไป อ่า จริง ๆ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเอาเปิดก่อน จริง ๆ เวลาถ้าเกิดว่าออกไปแล้วฝนตกแป๊บหนึ่งนะคะ ฝนตกแล้วแบบเรายังเปิดร้านอ่ะ ไม่ต้องไม่ต้องล็อกไม่ต้องเคาะไม่ต้องเคาะตรงนี้ก็ได้ ก็เปิดได้เลยแป๊บหนึ่งนะ มันก็จะแบบโทษนะระวังหน้า มันก็จะเพิ่มกันสาดเข้าไปได้อีก
อ๋อ ถ้าหมายถึงฝนตกโอเค
ถ้าถึงฝั่งไม่ใช่ถูกต้องค่ะ อันนี้บอกไว้ก่อนเผื่อแบบเอ้ยอะไรประมาณนี้ โอเค พักกดอ่า โอเค ตู้ของเราก็จะเป็นเปิดปีกยกนะคะ ซ้ายแล้วก็ขวา แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นเปิดเป็นเก้าอี้นะคะ เปิดเป็นโต๊ะ อ่าล็อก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 ก่อน
อ๋อต้องเราต้องล็อกก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวเราเอางัดขึ้นเออโอเคเข้าแล้ว อีกฝั่งหนึ่งค่ะ ด้านท้ายก็เป็นเปิดเป็นโต๊ะบาร์ค่ะ แล้วก็เป็นปีกแบบนี้เลย โอเค ถ้าตู้หลังคาทรงนี้ก็จะมีบันไดขึ้นรถให้ด้วย ครับผมล็อกให้เรียบร้อยค่ะ อ่า มาด้านข้าง พับบาร์เก็บค่ะ โอเค เอาฝาข้างขึ้น ล็อกฝั่งโน้นอะล็อกใหม่ล็อกใหม่ อ่า โอเค เปิดปีกค่ะ อ่าเก็บให้เรียบร้อย โอเค ตอนที่เราเสียบปลั๊กอยู่ ตอนนี้ ตอนนี้เราเสียบปลั๊กเสียบไฟอยู่นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเราจะถอดสายเก็บร้าน แนะนำว่าถอดจากปึ้งโอเค แนะนำว่าให้ถอดจากขั้วนี้ก่อน แล้วค่อยไปถอดตรงนู้น เพราะว่าอย่างน้อยก็คือไม่ให้ไฟมันช็อตมันเชื่อมตรงนั้นนะคะ แต่เหมือนกันเวลาเวลาเราเสียบปลั๊กอะเสียบปลั๊กที่ที่ที่จะใช้จากไฟอะค่ะ เราเสียบนู่นก่อนแล้วค่อยมาเสียบนี่
อ่าครับ
เราถอดถอดจาก
จากนี่ก่อน
ตรงขั้วก่อนใช่ ไม่งั้นแล้วกระแสไฟมันจะยังอยู่
ครับ
นะคะเต็งถอดนู่นได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับพี่
โอเค แล้วอันนี้เดี๋ยวไว้
ได้ได้รถก็ได้
จับจังหวะ จับจังหวะอุ้ยสู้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 ค่อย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 โอ้ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจอยากออกรถ Food Truck นะคะ ก็ติดต่อปุ๋ยมาได้เลยค่ะ ทางเบอร์โทรนะคะ 083-060-4649 add ไลน์ได้เหมือนกันค่ะ หรือ Facebook นะคะ Suzuki เซลล์ถุงปุ๋ยนะคะ ช่อง YouTube ตามนี้ได้เลยค่ะ วันนี้ก็ขอบพระคุณมากนะคะสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ